พูดแบบไม่โลกสวยนะถอดใจกันตลอด
ว่าทุกโครงการที่บริษัทออกมาค่ะมันเป็นตัวช่วยที่แบบดีมากๆ
เหมือนเป็นสนามทดสอบศักยภาพในการทำงานแบบทีมค่ะ
มันต้องทำทั้งของตัวเองด้วยของทีมด้วยถ้าไม่ผ่านเราอาจจะล่วงจากที่1มาเป็นที่4ที่5ได้เลย
ไม่มีอะไรที่เราทำไม่ได้นะคะถ้าใจเราอยากมากพอ
รู้สึกยังไงหรอต้องบอกว่าปีนี้แตกต่างจากทุกๆโครงการเขาจัดเต็มนะครับตั้งแต่แสงสีเสียงและแม้กระทั่ง incentive ที่ฉีดตลอดแล้วรู้สึกว่ารอบนี้สนุกกว่าทุกๆครั้งเลยครับ
เป็นโครงการที่ช่วยให้เราทำงานได้สนุกยิ่งขึ้นให้การสนับสนุนในการสร้างทีมแต่ที่ชอบที่สุดคือโครงการนี้ครับให้เงินรางวัลพิเศษกับคุณวุฒิ Elite ครับ
ชอบทุกภารกิจเลยนะคะยิ่งเป็นภารกิจที่ต้องอาศัยความร่วมมือกันเป็นความท้าทายมากค่ะ
ที่ชอบมากที่สุดเลยก็คือการทำงานแบบทีมค่ะแต่ละคนก็มีความสามารถคนละด้านกันบางคนก็เก่งงานขายบางคนเก่ง active เราก็เอามา match แล้วก็เอามาปรับใช้กับตัวเองอันนี้คือที่ได้ประโยชน์มากๆเลย
โครงการที่บริษัทออกมาเขาตั้งใจสนับสนุนเราให้เติบโตเพราะนั้นเราต้องการที่จะเติบโตขึ้นไปเป็น AVP คือทุกคนนะคะที่คิดจะจริงจังเข้ามาสู่อาชีพเนี้ยทุกคนต้องไปถึง AVP ค่ะ
Elite AL ครับคือออฟมองว่ามันไม่ใช่แค่คุณวุฒิแต่มันคือการเติบโตเพราะการที่จะเป็น Elite AL มันหมายถึงว่าเราสามารถผลักดันให้ใครบางคนครับขึ้นเป็นผู้บริหารแบบเรามันเลยเป็นมากกว่าการทำทีมได้คุณวุฒิแต่มันคือเราสามารถผลักดันให้คนเติบโตได้เราสามารถพัฒนาคนได้
อยากจะให้ผู้บริหารที่ขึ้นหน่วยใหม่ของนุ้ยในครึ่งปีแรกเข้าร่วมโครงการนี้ด้วยเพื่อพัฒนาศักยภาพของตัวเอง
คิดว่ามันต้องท้าทายอะค่ะในครึ่งปีหลังมันต้องเข้มข้นแล้วก็บริษัทต้องสปอนเซอร์ต้องแจกต้องเปย์มากกว่าเดิมค่ะถ้ามันมีซีซั่นครึ่งปีหลังไม่ต้องคิดเยอะร่วมไปเลย
ถ้าในโครงการซีซั่น1เราจบที่1แล้วเราก็ตั้งเป้าว่าซีซั่น2เราก็ต้องเป็นที่1ให้ได้
ก็แน่นอนค่ะว่าเส้นทางนี้มันจะมีทั้งจุดที่ยากและจุดที่ง่ายค่ะให้มองมันเป็นเรื่องธรรมดาเพื่อนๆอาจจะไปเจอจุดที่เราล้มนะคะก็อยากให้ลุกขึ้นให้เร็วก็แค่แบบถอนหายใจแล้วไปต่อ
อยากจะบอกว่านอกจากที่เชื่อตัวเองแล้วอ่ะอยากให้เชื่อบริษัทเพราะเชื่อเลยว่าจริงๆบริษัทหวังดีและอยากให้เราเติบโตและอยากให้มาอยู่ในโครงการนี้ถ้าอยู่ในโครงการนี้นะคุณจะ never walk alone ครับ
ผมแนะนำว่าทุกคนที่ขึ้นเป็นผู้จัดการแล้วควรเข้าโครงการนี้เพราะว่ามันจะมีภารกิจแต่ละภารกิจออกมามันจะทำให้เรามีไฟมีแนวทางในการทำงานเพื่อหาแนวทางในการที่จะมุ่งสู่ AVP ด้วยครับ